สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวนิชานันท์นะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาห่อข้าวต้ม เขาเขาเรียกว่าอะไรข้าวต้มปิ้งค่ะ หรือว่าข้าวเหนียวปิ้งนะคะ ได้หมดแล้วค่ะ อุปกรณ์ในการห่อนะคะ ก็จะได้เป็น อันนี้ไม้กลัดนะคะ อุปกรณ์ในการห่อ วางไว้ก่อนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเผือกค่ะ เผือก เผือกกวนนะคะ เดี๋ยวตาส่วนจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ เผือกกวนกวนยังไงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวก็ไปดูตอน ตอนนึ่งข้าวเหนียวนะคะ จะรู้ว่าทำยังไงนะคะ ตอนนี้ก็คือเทปนี้จะเป็นการห่อนะคะ ว่าการห่อข้าวเหนียวปิ้งเนี่ยเขาห่อกันอย่างไรนะ จริงๆรูปแบบมันก็มีหลายอย่างนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะ ห่อรูปแบบสามเหลี่ยมให้ดูนะคะ เอาละค่ะ มาดูค่ะ ข้าวเหนียวปิ้งวันนี้จะเป็นไส้เผือกนะคะ ทำกรวยค่ะ ทำกรวยเห็นไหมใบตองเราก็จะทำสักประมาณยาวสักประมาณหก ห้าถึงหกนะคะ ยาวค่ะ กว้างก็ประมาณสี่ถึงสาม เอาสี่อ่ะดีนะคะ ประมาณสี่นิ้ว ยาวก็ ประมาณหกนิ้วนะคะ ห้าถึงหกนะคะ เอาละค่ะ ดูนะคะ เราก็จะทำกรวยค่ะ เราเรียกว่ากรวย วิธีทำกรวยก็เอาตรงแหลมๆเนี่ยมาชนกันค่ะนะคะ แล้วจะทำให้มันเป็นแหลมอย่างนี้ จากนั้นก็ใช้ไม้กลัดค่ะ กัดตรงนี้ให้อยู่นะคะ นะคะ นะคะ อ่า อย่างนี้ค่ะ แล้วก็กัดในด้านนอกนะคะ แล้วเราก็พลิกค่ะ นะคะ แล้วเราจะใส่ข้าวเหนียวในนี้ค่ะ เราก็จะตักใส่ข้าวเหนียวนะ ประมาณครึ่งช้อนข้างล่างนะคะ ครึ่งช้อน ครึ่งช้อนโต๊ะนี่แหละค่ะ ใส่ลงไปนะคะ โดยประมาณนะคะ แล้วก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เผือกไส้ค่ะ ไส้นะคะ ทำด้วยเผือกก็ประมาณหนึ่งช้อนค่ะ นะคะ หรือว่าลูกประมาณกะว่าสองคำก็ปั้นอย่างนี้นะ ทำง่ายกว่านะคะ ประมาณสองคำนะคะ ใส่ลงไปค่ะ จากนั้นก็ตักข้าวเหนียวค่ะ ประมาณหนึ่งช้อน ใส่ลงไปค่ะ โดยประมาณนะคะ จากนั้นเราก็พับ นะคะ สามเหลี่ยมเนี่ยมันง่ายดีค่ะ พับค่ะ พับเข้ามาค่ะ ให้เป็นสามเหลี่ยมประจบด้านนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ จากนั้นเราใช้ไม้กลัดนะคะ กัดอีกตรงนี้ แทงลงแล้วแทงขึ้นค่ะ หนึ่งตัวนะคะ ตอนนี้เศษที่เหลือข้างๆเนี่ยเราก็ทำให้มันเรียบร้อยโดยการตัดค่ะ เดี๋ยวหากรรไกรหน่อยนะคะ กรรไกรค่ะ อ่ามาแล้วค่ะกรรไกร กรรไกรของเรานะคะอันเบอร์เธอเลย <laughs> อ่ะนี่นะคะ จากนั้นตรงนี้มันแหลมมานะคะเราไม่พับออกเราจะตัดเพื่อให้เกิดความสวยงามของห่อ นะคะ เนี่ยค่ะมันก็จะได้เป็นรูปแบบนี้ค่ะ นะ สวยงามค่ะโชว์ไว้ก่อนนะคะ อันนี้กินก็ประมาณสองคำนะคะคำใหญ่ๆแต่ถ้าใครคำเล็กๆก็มากกว่านั้นค่ะโชว์ไว้ก่อนนะคะโชว์ไว้ตรงนี้อ่าดูห่อต่อไปนะคะ รูปแบบเดียวกันค่ะ ทำกรวยค่ะหนึ่งทำกรวยนะคะใส่เลขง่ายดีค่ะทำกรวยแล้วก็เย็บกรวยค่ะ เย็บกรวย เย็บกรวยนะคะอืมกัดกัดนะคะจากนั้นก็ใส่ข้าวเหนียวลงไปค่ะเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะคะ ง่ายค่ะไม่ยากใส่เผือกลงไปค่ะ ตักข้าวเหนียวอีกครั้งหนึ่งค่ะหนึ่งช้อนนะคะกดกดไปนิดๆค่ะจากนั้นก็พับค่ะ พับเป็นรูปสามเหลี่ยม ให้มาประจบกับอีตรงกรวยนะคะจากนั้นก็เอาเข็มไม้กลัดค่ะกัดแทงลงแล้วแทงขึ้น นะคะนี่ก็สำเร็จตกแต่งให้สวยงาม แค่นี้เองอ่ะไม่ยาก โชว์ไว้ก่อนนะคะ เยอะๆก็สวยดีนะคะดูสิ <laughs> สวยนะคะ ลองห่อดูนะคะแล้วก็ มาเล่าสู่กันฟังบ้างโชว์ไว้ก่อนเอาห่อให้ดูอีกสักห่อนะคะ ทำกรวยค่ะหนึ่งทำกรวยนะคะทำกรวย กัดค่ะ นะใส่ข้าวเหนียวลงไปค่ะประมาณครึ่งช้อน แล้วก็ตามด้วยไส้ค่ะ ตามด้วยข้าวเหนียวอีกค่ะประมาณหนึ่งช้อนใส่ลงไปค่ะกดกดนิดๆค่ะ อ้าวลืมนับเมื่อกี้ทำกลวยใช่ไหมคะใส่ข้าวเหนียวทำกลวยก็นับหนึ่งใส่ข้าวเหนียวลงไปก็นับสองใส่ ใส่ไส้ลงไปก็นับสามใส่ข้าวเหนียวอีกครั้งก็นับสี่พับมาค่ะก็นับห้า เอาไม่กรัดกรัดค่ะ ไม่กัดกัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่าเบี้ยวซะแล้วไม่กัดกัดอีกครั้งก็เป็นหกค่ะ นะคะ หกค่ะ จากนั้นก็ตกแต่งให้สวยงามค่ะ เพราะฉะนั้น หนึ่งห่อก็จะมีหกขั้นตอนนะคะดูใหม่สักห่อนะคะนี่ค่ะ นะคะ อ่าง่ายๆตอนนี้ทำกรวยค่ะนับหนึ่งนะคะ ง่ายๆค่ะใช้ไม้กลัดกลัดค่ะ อ่าเรียบร้อย ใส่ข้าวเหนียวลงไปค่ะ ครึ่งช้อน นับสอง ใส่ไส้ ใส่ไส้คือใส่เผือกนี่ค่ะ นับสาม ใส่ข้าวเหนียวอีกครั้ง นับสี่ ปริมาณข้าวเหนียวนี้ก็ตามชอบนะ ให้เหมาะสมกับห่อ นับสี่ พับค่ะ พับมานะคะ นับห้า พับมานับห้า กลัดค่ะ นับหกค่ะ ห้าแล้วก็หกนะคะ ตกแต่งให้สวยงามค่ะ นะคะ มีหกขั้นตอนเท่านั้นนะคะ สวยงามไหมคะ นี่อันนี้ใบตองสั้นไปหน่อยนึงนะคะ ลองห่อดูนะคะ นี่ค่ะห่อให้ดูแล้วค่ะ สวยๆค่ะ เอาอันสวยๆให้ดูค่ะ นี่ค่ะ อันไม่สวยซ่อนไว้ก่อน อันนี้เบี้ยวนิดๆ เป็นศิลปะค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ห่อให้ดูนะคะ ที่เหลือเดี๋ยวเราจะห่อให้เสร็จนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ต่อไปขั้นต่อไปเราจะไปย่างนะคะ เดี๋ยวพบกันตอนย่างนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนห่อแค่นี้นะคะ อาโชว์ใกล้ๆค่ะ สวัสดีนะคะ